สามีนางร้ายหน้าเหวี่ยงควงสาวสวยร่างเล็กกลางสนามบิน กลายเป็นข่าวประเด็นดังสุดๆ เรียกได้ว่าหยุดยาวไม่ได้พักกันเลยทีเดียว เมื่อมีผู้ใช้ทวิตคนหนึ่ง ได้มีการโพสต์คลิปสั้นๆ ความยาวประมาณ หนึ่ง นาทีกว่าๆ โดยในคลิปเป็นภาพของผู้ชายผู้หญิงคู่หนึ่งกำลังเดินกลางสนามบิน ทำท่าทางเหมือนกำลังจะเดินทางไปไหน เพราะมีท่าทางมองซ้ายมองขวา พร้อมกับลากกระเป๋าใบใหญ่ให้ฝ่ายหญิงมองไปมองมา ผู้ชายมีความหน้าคล้ายๆกับสามีนางร้ายหน้าเหวี่ยงที่มีข่าวว่าครอบครัวกำลังมีปัญหากำลังเคลียร์กันอยู่ แต่ก็เอ๊ะ ผู้หญิงที่ไปด้วยไม่ใช่ภรรยาที่เป็นข่าว แต่กลับเป็นหญิงสาวหน้าตาดีคนหนึ่งเลย งานนี้ไม่รู้ว่าชายในคลิปคือใคร จะใช่สามีคนดังหรือเปล่า เพราะหลายคนสงสัยว่าทั้งคู่เลิกกันไปแล้วหรือไม่ ก่อนหน้านี้ภรรยาได้โพสต์ว่า move on และลงภาพคู่กับลูกด้วย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ